เบิ่งวะเบิ่งวะเบิ่งวะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยย่างอ้อมเขาแบบเดินย่องย่องแหม โอ๊ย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 สิข้ามก็บ่กล้าข้ามโอ๊ยย่านเหยียบโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเขา
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
กระโดน กระโดนปลา มันหยาบมันแก่แล้ว เอาสายยางน้ำปีปีมันหักเลยนั่น สายยางพับ เล่นแล้วอิ่มแล้วนั่น มีคนมาหล่อน้องไว้เนาะแม่อาบน้ำเนาะ พี่ชื่นทวงน้องไปเลย พอถึงเวลาใบเขาก็ไม่กินนมเองเลยค่ะ แยกออกจากแม่ตามธรรมชาติ โตเกินตัวนะวาสนา กาแฟเอาน้องขี้เกียจไปน้ำแน่ดื้อ <laughs> คือสิถูกใจอยู่วาสันว่า สวัสดีค่ะพ่อแสนศักดิ์สวัสดีค่ะ เจ้ากาแฟเลี้ยงน้องค่ะเบิ่งวะเบิ่งวะเบิ่งวะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยย่างอ้อมเขาแบบเดินย่องย่องแหม โอ๊ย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 สิข้ามก็บ่กล้าข้ามโอ๊ยย่านเหยียบโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเขา โอ๊ยคลิปนี้ต้อง ออกข่าว <laughs> อุ้ยคนตัวหน่อยนี่ติดปีกาแฟดีดีเนาะว่าสัน ภาพนี้น่ารักมาก เอ้ย เด็ดแม่เล่นตัดเอาไปลงต่อแท้ <laughs> ไอ้พ่อใหญ่สิมเว้าแน่ว่าสันว่า เบิ่งหวะเบิ่งหวะย่างขาจุ่มกันยุบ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 พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะไล่หมูพี่นี่ออกละ อ่ะ ไล่พี่โซดาออกแหมบ่ให้เขาไก่กาแฟแหมอุ้ย ออกข่าวอบต แม่นบ่ว่าซั่นว่า เออ อิหยังล่ะ เอาเขาลุกแล้วบัดนี้ สิไปไสสิไปไสให้ลาไปนำแน่ให้ลาไปนำแน่ แม่สมเอาผักเขามาผูก <laughs> ขาดเดียวกันไว้แน่จ้า กาแฟกาแฟบ่ต้องออกมากาแฟบ่ต้องออกมาน้องสิไปนำ ใบเขาเป็นเด็กหลอดค่ะ ถ้าเทียบกับรุ่นเดียวกันตัวเล็กมาก น้องเขาออกหลังๆเขาก็ใหญ่กว่าเราน้องจอยนั่น เบิ่งเบิ่งเบิ่งตาเพิ่นเรียนแม่กังเนาะกังเนาะกังเนาะ <laughs> เฮ้ยทำท่าวิ่งจ๊อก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  อุ้ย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  เอาพี่กาแฟจะโดนลุ่มบ่เอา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 โอ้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  อุ้ยลัดหน้าเขาไว้ลัดหน้าพี่กาแฟไว้บ่ให้ไปนะหมู เอาเอา นายนั่นลัดพี่กาแฟไว้ได้อีหลี เอ้ยโปวดโพดเนาะ <laughs> ก็โอ้ยลูกข่อย <laughs> ก็ไปแล้ววันนี้ก็ไปเล่นแล้ววันนี้ มันจะล่มได้ พี่อรไทยได้พี่เต็มพี่อรไทยอยู่หลังบ้านได้ กาแฟกาแฟกาแฟมาพี่กาแฟอย่าไปพุ่น
เฮ้ย จะเรียนตามกาแฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปทางนี้ เฮ้ย
มาเลยมามา
โอ้ย
กาแฟพี่พี่พี่ลูก
พ่วงพ่วงพ่วงบ่สั่นเล่นน้ำกาแฟได้เอายาก เขาสิไปเล่นทางใดก็ไปบ่ได้นั่น
ปิดน้ำตัวไหนห้องนะ
ตามโตเข้าไปอยู่ เอาเลยท่ามกินนม เฮ้ย เอ็นดูคนตัวน้อยติดพี่กาแฟ ใบเขาคิดว่าตัวเองเป็นหมาเหมือนพี่กาแฟ ตัวหน่อยเด้ นั่นนั่นนั่นเอาแล้วบัดนี้ บ่ให้จับแล้วถอยถอยตายถอย ตายถอยมา เป็นหลอดท้องพี่แล้วบัดนี้ ว้าวุ่นเลย มาตายเอ้ยมาเอาลูกเร็ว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 โอ้มือล่มซะเนาะ เบรกเบรกเบรก <laughs> โอ้ย <laughs> เออน้าแม่ไปพุ่นเลย <laughs> เออน้าแม่ไป <laughs> หยุดหยุด
เบรกเบรก เบรกโอ้ย
<laughs> บ่แล้วมือนี้ บ่ได้ไปดอก
ไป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 
เอ้ย
ดีจังเลย
พระตายพระพระ
เฮ้ย น้ำยังอาบก็เร็วเลย
โอ้ข่อยละเมื่อยโอ้เออมื่น
มันแฉะเห็นบ่
ละเมื่อยเต้นที่บัดนี้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเหยียบเสียกเจ้าของ บ่ได้ดอกมือนี้บ่แล้ว โอ้ย
เอ๊ะ ตายไปหมดเลย เอ้า
กินนมกินนมแล้วแล้วแล้ว
มาเลยมา
เอาบ่อยู่แล้ว เออ <laughs> ป้าแลนอ้อมแม่อยู่จัก10 รอบนี่วิ่นตาย <laughs> ถอยตายถอย โอ้นั่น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 มื่นบ่ เมื่อยบ่ก็ว่าเมื่อยบ่เอา
ไปมา
มันสิเจอแสได้นี่
เอาบ่ไปเที่ยวดิตั้มเลย
เร็ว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  เบิ่งว่ะเบิ่งว่ะ โอ้ย มันจะปูใส่กระด้งเลย ตาย
เอา เฮ้ย
จังสิแล้วค่ะกว่าสิอาบน้ำได้อาบน้ำแล้วถ้ามือได้ใส่ชุดแห้งตะยากอีกกว่าสิใส่ชุดได้
บ้านนี้เขาอาบน้ำเลยเขายังเครื่องอยากเลย
เพิ่นคิดว่าพอหยอกเพิ่นซะแล้ว
ไปไป
เด็กน้อย เมื่อยบ่ คนได้เมื่อย ต่างบ่เมื่อยได้คนเมื่อย แหลกๆก็นอน <coughs> เล่นน้ำปีกาแฟดีอยู่ดอก โอ้เพิ่นเมื่อยแล้วเพิ่นกินน้ำละ <laughs> จื้อบ่ <laughs> ถอยถอย อาบน้ำแม่ก็ยังทันได้แล้วอยู่
เอา
นี่เป็นจังใดบัดนี่
มาเลยมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหยียบสายยาง
อย่าใส่ยางน้ำอะไรก้อนนี่แม่
ใบเข่า
ไป ผมจะเต็ม อย่าเหยียบสายยาง ออกไป
อืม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 
เอา
อืม จังแม่น แม่เป่า เอ้ยอย่ากองลงมางามันสิเอ็นลง เอ้ย เป็นผุ่มว่าได้ท่านได้